อึ่งปวยฮ่อหรือหวงเฟยหู อึ่งเทียนฮั่วหรือหวงเทียนฮั่ว สองท่านนี้เป็นพ่อลูกกัน แต่หลายคนคิดว่าเป็นคนเดียวกัน ติ่นกกบู้เส้งอ๋อง หรืออึ่งปวยฮ่อหรือหวงเฟยหูในสำเนียงจีนกลาง จะถือทวนและขี่โคห้าสี ส่วนอึ่งเทียนฮั่วหรือหวงเทียนฮั่วในสำเนียงจีนกลาง ผู้เป็นลูกชายนั้น จะถือกระบองสั้นสองมือ เกล้าผมสองมัด หน้าแดง ตาพอง และขี่กิเลน เป็นศิษย์ของอาจารย์โต๊ะเต็กจินกุล เดิมทีอึ่งปวยฮ่อรับราชการอยู่ในราชวงศ์ซาง มีตำแหน่งเสนาบดีฝ่ายทหาร คู่กับบุ๋นไท่ซือหรือเหวินไท่ซือ ซึ่งเป็นเสนาบดีฝ่ายพลเรือน ในตอนนั้นราชสำนักเหลือเพียงอึ่งปวยฮ่อกับปีกันอ๋อง หรือเทพบุญชัยชิ่งเอียะที่ทุกท่านรู้จักกันในปัจจุบัน พระบุญไท่ซือติดราชการสงครามทางเหนือ พระเจ้าซางโจ้วอ๋องหลงนางขันกีหรือนางต้าจีเป็นอย่างมาก ฟังแต่คำยุยงของนางต้าจีไม่สนใจราชการแผ่นดิน และสั่งประหารขุนนางตงฉินไปหลายราย ตัวอึ่งปวยฮ่อเองก็เคยโดนขังคุกไปนานถึง7 ปี ครั้งหนึ่ง นางกาซื่อภรรยาของอึ่งปวยฮ่อก็ได้ถูกเชิญให้มาร่วมงานเลี้ยงที่วางแผนโดยนางขันกี คืนนั้นซางโจ้วอ๋องดื่มเหล้าเมาอย่างมาก และคิดที่จะขืนใจนางกาซื่อ แต่นางกาซื่อไม่ยอมและกระโดดหอดูดาวตาย ฝ่ายนางอึ่งกุยฮุย น้องสาวอึ่งปวยฮ่อที่เป็นมเหสีฝ่ายซ้าย รู้เรื่องเข้าก็ไม่พอใจ ขึ้นไปต่อว่าซางโจ้วอ๋อง แต่กลับถูกซางโจ้วอ๋องถีบตกหอดูดาวลงมาตายอีกคน อึ่งปวยฮ่อแค้นมากและคิดจะย้ายไปอยู่ฝ่ายเมืองซีฉี ที่นำโดยโจอู่อ๋อง เพื่อปราบซางโจ้วอ๋อง ระหว่างทางหนีไปเมืองซีฉี อึ่งปวยฮ่อก็โดนทหารของเฉาเกอล้อมทุกทิศทาง เพื่อจะจับตัวกลับไปให้โจ้วอ๋อง ตอนนั้นโต๊ะเต็กจินกุลดูฤกษ์ยามก็ทราบเรื่อง เลยเรียกอึ่งเทียนฮั่วมา และเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง พร้อมกับมอบกระบี่เพื่อให้ไปช่วยพ่อ ซึ่งตอนเกิดมาอึ่งเทียนฮั่วมีรูปร่างผิดแปลกจากมนุษย์ธรรมดา โต๊ะเต็กจินกุลจึงขอรับเอาไปเลี้ยงดูตั้งแต่อายุได้แค่3 ขวบ เพราะทำนายว่าโตไปอึ่งเทียนฮั่วจะมีวาสนา ตอนนี้ก็30 ปีก็ให้แล้ว ถึงจะได้กลับมาเจอบิดา เดิมทีตอนคำนับลาอาจารย์นั้น อึ่งเทียนฮั่วใช้กระบี่จากอาจารย์ ต่อมารบกับเตียงฮองได้แย่งอาวุธวิเศษกระบองมา จึงได้ช่วยบิดาไว้ได้ จากนั้นได้กลับไปหาอาจารย์ และถึงยามศึกก็ได้กลับมาช่วยเจียงจือหยาทำศึกกับติวอ๋อง มีคุณงามความชอบมากมาย สองพ่อลูกปราบศัตรูมากมาย ปราบแม่ทัพในกองติวอ๋องมามาก วาระสุดท้ายของอึ่งเทียนฮั่วคือการออกไปปล้นค่ายของแม่ทัพขงสาร แต่ถูกโกแกเหลงซึ่งเป็นนายด่าน ได้เอาถุงวิเศษเทผึ้งออกมาเป็นพันตัว ไล่ต่อยอึ่งเทียนฮั่ว กิเลนที่ขี่ก็โดนผึ้งต่อยจนทำให้สะดุ้งหนี อึ่งเทียนฮั่วจึงพลัดตกจากกิเลน โกแกเหลงจึงใช้ทวนแทงอึ่งเทียนฮั่วตายณตรงนั้น และตัดหัวอึ่งเทียนฮั่วกลับค่าย ส่วนอึ่งปวยฮ้อผู้พ่อก็ตายในสนามรบเหมือนกัน หลังจากจบศึก เจียงจือหยาก็ประกาศตำแหน่งแต่งตั้งเทพ อึ่งเทียนฮั่วมีความดีความชอบเป็นคนกตัญญูได้ช่วยชีวิตบิดามาครั้งหนึ่ง อีกทั้งยังซื่อสัตย์ต่อแผ่นดิน ช่วยพระเจ้าบูอ๋องทำศึกจนตัวตายในสนามรบ ตั้งให้เป็นเปงเหลงก๋อง แปลว่าเจ้าเขาซัมซาน ส่วนอึ่งปวยฮ้อผู้พ่อตั้งให้เป็น เหงากกซิ้วจับแปะเตงเต้หยก หรือเจ้านรก19แห่ง และท่านก็ได้เป็นหนึ่งใน5แม่ทัพสวรรค์อีกด้วย คุมทัพปัดบานกุ้นธาตุไฟ มีธงสีแดงเป็นสัญลักษณ์ คุมด้านทิศใต้ บางตำราก็ว่าคนคุมทัพใต้คืออึ่งปวยฮ้อผู้พ่อ บางตำราก็ว่าคืออึ่งเทียนฮั่วผู้เป็นลูกชายนั่นเอง